หนาวด้วยนะ เพราะมีลม ใส่ไม่ให้มันดำไว พอมันดำแล้วก็ไม่อยากจะใส่ ต้องเอาไปซักก่อน ซักก็ใช้เวลานาน ซื้อมาใหม่ก็ดันไม่กันน้ำด้วยนะ แพงเฉยๆ นึกว่าจะกันน้ำไม่กัน กันด้านเดียวอ่ะ คือใส่ยากแท้ ซื้อถุงมือมาใหม่กันน้ำฝั่งเดียว อันนี้มันจะกันสองฝั่ง แต่มันจะดำ รากยาวเหลือเกิน เดี๋ยวต้องไปเอากรรไกรมาเล็มหน่อย เล็มรากออกก่อน รากมันเยอะเกิน เอามาจากบ้านที่เวสบี้นะ ใส่ถุงมือนี่ก็จับไม่ค่อยถนัดเลยนะ อันนี้สตรอเบอรี่ว่าจะมาปลูก จะได้ปลูกไหมวันนี้ ดูท่าทางจะไม่ได้ปลูกฝนตก เก็บไว้ก่อนไว้ปลูกอาทิตย์หน้า ใส่ถุงมือบางทีมันทำอะไรไม่ค่อยถนัดนะถุงมือมันหนา ถุงมือมันหนาเกิน รากมันเยอะเกิน ว่านสี่ทิศสีแดงนะ ดอกสวยสวยเวลามันออกดอก แบ่งมาจากที่บ้านเวสบี้อ่ะจะเอามาเลี้ยงไว้ก่อน ไว้ขยายพันธุ์ปีหน้า ซื้อเขาไม่ไหวแล้วแพงเหลือเกิน อันนี้สตรอเบอรี่ ฝนเริ่มซาแล้ว ฝนเริ่มซาแล้วป้าจะได้ไปขนขยะป้าออกไปไว้หน้าบ้าน บอกซานี่มาใหญ่เลย เสียงมันดังมากเลยนะ เยอะนะเนี่ย เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อน หลุมเดียว อันนี้เอาไว้ก่อน ใช้ไม้กดทำหลุม จะได้ ปลูกง่าย ไม่ต้องกดแรงนะ แค่ให้มันเป็น หลุมเล็กๆ จากนั้นก็เอาหัวของว่านสี่ทิศหย่อนลงไปเลย กบดินไม่ต้องให้มิดมากนะ ให้โผล่ขึ้นมา จะได้แตกยอดออกมาไว ป้าก็ทำงานแข่งกับฝนเลยนะเนี่ย คือไหนๆเอาไปแล้วเราก็อยากให้มันเสร็จเนาะ แต่สตรอเบอรี่คงจะเก็บไว้ปลูกอาทิตย์หน้า จะปลูกอาทิตย์นี้ไม่ทันหรอกเพราะป้ายังไม่ได้ขุดหลุมไปเลย และยังไม่ได้แผนว่าจะเอาลงตรงไหน เสร็จเรียบร้อยเป็นหนึ่งอย่าง